สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ กับช่องแดกอย่างเดียว พี่น้องมื้อนี้บ่ได้แดกเลยพี่น้อง ชุดนี้คือหาอยู่หากิน ใส่ตุ้มกบพี่น้องเด้อได้มองแล้วครับนี่หลังแรกแหกมัน ตุ้มกับตุ้มเฮ็ดเองแหละครับมาเบิ่งตุ้มกันว่าจะใส่ตรงใดครับ มาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ ตุ้มพี่น้องตุ้ม นี่ละตุ้มเฮ็ดเองครับพี่น้องประดิษฐ์ประดอยเอาเองเด้อคือเอามือนั่นแหละครับสิบหลังมือนี่ เยื่อกับเยื่อปลาซิวล่ะพี่น้อง เยื่อปลาซิว ปลาซิวที่เพิ่นไปใส่กุ้งตุ้มกุ้งน่ะซื้อน้ำเพิ่นครับนี่ สองถุงตัวนี้มักว่าจนเน่าเปะแหละครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยเน่าจังซี่แล้วมันได้ดี นี่วางใส่พี่น้อง มาเบิ่งวางใส่ผม นี่ละน้องนี่ละพี่น้อง ยามเก้ายามเก้า นี่นี่นี่ สิใส่มุมนี้นี่สิใส่มุมนี้ครับ กับมุมนั่น ผมจะใส่สีแก่เลยพี่น้องให้นี่ น้องนี่ผมจะใส่ ใส่สามแก่บ่สามแก่หรือสี่แก่นี่นะครับเดี๋ยวเบิ้งผมเบิ้งทำเรียกกันครับไปไปเบิ้งกันครับว่าแซงแซงไหน พกไว้พี่น้องพกไว้เล็กน้อย นี่ละ กันอายครับกันอาย นี่ละ เตรียม ทางหนึ่งจะใส่มุมหมุนพี่น้อง ไป นี่มุมหนึ่งพี่น้อง หมอบอนี่ผมลงไปกวนไว้เลยนี่ลำแกนี่นะครับ อยู่พุ่นแกหนึ่ง มานี่แกหนึ่งบ่ได้ใส่ครับบ่บ่เหมาะ ผมมักเหมาะนี่ตรงนี้ครับโอเค ตรงนี้แหล้วครับผมจะใส่อีกหลังสี่สองเด้อครับพี่น้องเด้อ หลังสองพี่น้อง แกนี่แหละเนาะ อุ้ย เอ้ย นี่ละ ใส่มันสีอยู่ผม หายังมาเสียไปคนพี่น้อง ที่มันเตียนออกไปได้ หาไม่มาเสียไปด้วยพี่น้องเด้อล็อกไว้ ใส่นอกใหม่เนาะ เหยียบได้บ่นี่ โอ้ อือ อือ โอ้ขาดตัวเนาะ ล็อกไว้พี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง จำนี่ละ พวกไว้ล็อกไว้ ไปหลังสามหนึ่งครับเสียใส่มุมหุ่นละ น้องแรกใส่สามหลังเลยพี่น้องเด้อ ครับมุมนี่ครับนี่นี่นี่ แล้วก็มุมหุ่นมุมหนึ่งครับ มุมสามมุมหุ่นมุมหนึ่งหนึ่งหลังหนึ่งหลังสองหลัง หลังที่สามอยู่เหียครับนี่สั่งหลังแรกนี่น้องแรกครับพี่น้องเด้อ ไปไปใส่อีก น้องต่อไปครับพี่น้องไปตามไป นี่ห้อยคนใส่อยู่ได้พี่น้องเด้อ สรุปพี่น้องเปียกได้ได้หาหลังครับ ไปตุ้มได้หาหลังพี่น้องเอ้ยฟ้ามากอะผมเกือบฟ้าฟ้าหัวเมื่อกี้นี่พี่น้อง ได้ได้หาหลัง ได้ที่พยายามบูบูมืออื่นเศร้าพี่น้องเอ้ย สำหรับมือนี้ก็สิพ่อสำนีละพี่น้องเปียกครับ เปียกหมดยอด อัน ชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็แชร์ให้พี่น้องพี่น้องเปียกมือนี้เปียกครับเปียกเนี่ยล้างรถไปก่อนครับเดี๋ยวแฟนเป็นให้ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม